อัปเดตสภาพอากาศภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ล่าสุด พร้อมกับอัปเดตเรดาร์ฝนว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่เนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสาน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจโดยการกดติดตามให้เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ สำหรับลักษณะอากาศภาคอีสานประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 68 จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในส่วนของจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดกันเลย เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อำเภอเมือง คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อำเภอราศีสไลย ปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอรัตนบุรี อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์จ้า ถัดมามาอัปเดตในส่วนอีกหนึ่งเรดาร์ เรดาร์นี้พ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองยโสธร คำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร อำเภอศรีราช ราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี และกะ สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ และกะ สปป.ลาว สำหรับเรดาร์รายจังหวัดตรวจพ้อกลุ่มฝนอยู่ที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ